ไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ นี่นะฮะเริ่มจาก
โอ้โฮ
ฮัมเมอร์สีแดงครับ
โอ้โฮ
วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วปรากฏว่านู่นน่ะบวกกับกระบะ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูรถตู้สีดำประตูเปิดแล้วนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
นี่ต้องย้ำว่าไม่ใช่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับ
เหมือนแก๊งมาเฟียเลยอะ
ไม่กลัวกฎหมายเลยฮะกลางถนนแล้วดูรถสัญจรผ่านไปมา กระสุนมันบังคับทิศทางไม่ได้นะไปไหนต่อไหนต่อไหนบ้างอะ กล้องวงจรปิดในตลาดครับจับภาพรถกระบะสีขาวเป็นรถของโรงน้ำแข็งอโยธยาครับฝั่งนู้นไกลๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขับออกมาจากซอยและขับมาขวางทางฮัมเมอร์สีแดงของโรงน้ำแข็งพันล้าน ขับมาทางตรงแล้วก็ชนกันปึ้ง หน้ายับกันทั้งคู่หลังจากนั้นมีรถตู้ของกำนันและก็ฝ่ายปกครองครับสีดำนะฮะ ตามมาจอด รถชุดหลังเนี่ย เขาบอกว่าตั้งใจจะยิงระงับเหตุ คนงานโรงน้ำแข็งทั้งสองคันวิ่งเตลิดกันไปคนละทิศละทางนะครับ ตอนเจ้าหน้าที่กำลังจะเดินไปตรวจรถฮัมเมอร์สีแดงก็อาศัยจังหวะเร่งเครื่องหนีไป ต่อมามีรถกระบะโตโยต้ารีโวป้ายแดงกไก่ 9037 นครราชสีมาขับมาจอดใกล้ๆฮะ เจ้าที่เลยเข้าไปควบคุมตัวเป็นผู้ชายวัยรุ่น 4 คนนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปืนทั้งจุด38แล้วก็ขนาด 9 มม. พื้นถนนเจอปลอกกระสุนตกเกลื่อน ตรวจสอบพบว่าเป็นคนงานของโรงน้ำแข็งพันล้านเป็นกลุ่มเดียวกับรถฮัมเมอร์สีแดง เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเส้นเจดีย์วัดพนัญเชิงตำบลคลองสวนพลูนะฮะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอน 11 โมงของเมื่อวานนี้ ต่อมาเจ้าที่รับแจ้งบอกว่าพบฮัมเมอร์สีแดงทะเบียนกไก่จจาน9สิงห์บุรีไปจอดอยู่ที่หน้าสภ.พระนครศรีอยุธยาครับ สภาพกระจกหน้ารถถูกยิงนะครับยางล้อด้านซ้ายแตก กันชนหน้าแล้วก็ไฟหน้าแตกเสียหายแต่ว่าไม่เจอตัวคนขับฮะคันนี้ฮะ ไฟหน้าแตกเนี่ยนะ ด้านนายชัยณรงค์จันทร์ศรีดาครับกำนันตำบลเกาะเรียนบอกว่าโรงน้ำแข็งทั้งสองแห่งเนี่ยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันมาก่อน
วันสองวันต่อมาเขาขนคนมาว่าจะยิงกัน
พบว่าฝั่งโรงน้ำแข็งพันล้าน
ผมก็ไประงับเหตุรอบหนึ่ง
คือฝั่งที่ขับฮัมเมอร์สีแดงมาเนี่ย
แล้วผมก็ไปแจ้งความที่ สภ.อยุธยาแล้ว
วิ่งทับเส้นทางโรงน้ำแข็งอโยธยา
ทางพสภ. อยุธยาก็ส่งคนมาดูแต่วันนี้เขามากัน10 กว่าคัน
ซึ่งเป็นกระบะสีขาว
แล้วก็พกอาวุธครบมือ
และโรงน้ำแข็งพันล้านก็บอกมาเปิดทีหลังด้วยนะฮะ สุดท้ายถูกฝ่ายโรงน้ำแข็งอโยธยาเอารถขนส่งน้ำแข็งเป็น10 คันเลยมาล้อมเอาไว้แล้วเกิดการไล่ยิงกันครับชาวบ้านก็หวาดผวาต้องตามเจ้าหน้าที่กันรอบนี้ได้รับแจ้ง ก็เลยมาระงับเหตุนะฮะ และมีผู้บาดเจ็บด้วย2 รายฟังเสียงกำนันตำบลเกาะเรียนหน่อยครับ
มันได้รับแจ้งจากชาวบ้านเมื่อ2-3 วันที่แล้วว่ามีโรงน้ำแข็งพันล้านมาเปิดใหม่แล้วก็จะมาตีกับโรงน้ำแข็งอยุธยา ชาวบ้านก็แจ้งมาว่ามีการจะตีกันผมก็ไประงับเหตุ คือวันแรกก็ระงับเหตุกันจบก็ต่างคนต่างกลับไป แล้วพอมาวันสองวันต่อมาเขาขนคนมาว่าจะยิงกันผมก็ไประงับเหตุรอบนึงแล้วผมก็ไปแจ้งความบันทึกประจำวันที่สภ.อยุธยาแล้วทางสภ.อยุธยาก็ส่งคนมาดูแต่วันนี้เขามากัน10 กว่าคันแล้วก็พกอาวุธครบมือ มาถึงตรงช่วงตำบลเกาะเรียนเขาก็ฟักปืนท้าทายกันผมก็ขี่ตามมาแล้วก็ มีรถคันนี้ของโรงน้ำแข็งเขาขี่มามันเห็นปุ๊บมันชนเลยแล้วมันก็ยิงใส่
ล่าสุดครับท่านพลตำรวจตรีพันลบอแรมล่านะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านบอกว่าตอนนี้จับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วทั้งหมด13คนมีทั้งกลุ่มของโรงงานน้ำแข็งอยุธยา2คน โรงน้ำแข็งพันล้าน8คนและกลุ่มของกำนัน3คน เนื่องจากร่วมใช้อาวุธปืนและอยู่ในเหตุการณ์ชุลมุนด้วย ผิดทั้งหมดนะฮะ
อืม
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาชุลมุนต่อสู้เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสพยายามฆ่าและพรบอาวุธปืน ตำรวจบอกว่ายึดได้ไว้ทั้งหมด7กระบอกนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดอยู่ระหว่างคุมตัวไปสอบสวนแต่ละคนก็จะมีความผิดต่างกันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานโอ้โหเรื่องนี้อยากให้ตามรายละเอียดกันยาวๆนะฮะเพราะว่ายังตกใจอยู่ว่าทีมงานกำนันเนี่ยเอารถตู้ดำออกแล้วไปไล่ยิงกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ค่ะ อืม
มีอำนาจหน้าที่ตามขอบกฎหมายแค่ไหนนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าผิดทั้งหมดนะครับ
ค่ะแปลกมากเลยเรื่องส่งน้ำแข็งทับเส้น
ใช่
เป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ทับเส้นทางกันโอ้โห
หรือมีมากกว่านั้น แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8